เผ็ดเผ็ดเผ็ด
ชอบแบบรสจัดจ้านใช่ไหม
ก็ไม่เยอะแต่ถ้าจืดเกินก็ไม่ไหวคิดไม่ได้ อย่างผัดเผ็ด มีผัดเผ็ดกับไข่ดาวก็ได้
แกงส้มยานัดอร่อย
อย่า
พี่ไม่กินเลย พี่ไม่กินเลย เออไม่ชอบไม่ได้ไม่ได้เลย กินได้ไงมันหวานไม่ชอบกินแกงส้มที่มันหวาน
โอ้ไม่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 หนูไม่กินแกงหวานเหมือนกันคือสับปะรดนะพี่ถ้าจะไม่สับปะรดจะต้องทำอย่างนี้พี่คิวสับปะรดนะ พี่ต้องเอาสับแล้วเอาไปต้มกับน้ำร้อนก่อนแล้วก็เทน้ำออกคือเอา สับปะรดไปต้มก่อนอะแล้วก็เอาแต่เนื้อมาแกงอะมันจะอร่อยแต่ถ้าเราทำแบบเอาสับปะรดไปแกงเลยอะไม่อร่อย
มันก็ทำแบบ
ดูเหมือนหนูมีสาระเลยพี่เหมือนคนแก่คนนึงที่มีสาระ
พี่ไม่กินที่บ้านพี่ไม่กินแกงที่ใส่น้ำตาลมันกินไม่ได้
เหมือนกันเหมือนกันบ้านหนูก็เหมือนกัน
แกงหวานนะไม่ชอบ
เลย ไม่ชอบ
ทำไมอ่ะ
ชอบกินอะไรเปรี้ยวๆพี่
มะนาวค่ะแนะนำ
แกงมะนาว
แกงมะนาวไหม มันไม่ใช่ไปเลยก็ได้นะยกข้าผมตำนาน อันนี้หนูจะต้มหยวก หนูชอบกินอันนี้แกงนี้เขาไม่ค่อยทำที่ร้านพี่เคยได้ยินไหม มันเป็น หัวปีอะพี่
อ๋อ
หัวปีพี่รู้จักไหม
รู้จัก
แล้วก็ต้มกับไก่แล้วก็ใส่กะทิ
อร่อย
แล้วก็ใส่หยวกค่ะมันอร่อยมาก หนูชอบมากหนูชอบมาก
แบบนั้นเอามาลวกจุ่มกับน้ำพริกอย่างเดียว
ลวกจุ่มหนูก็เข้าใจ แต่นี่มันเป็นแกงไก่ที่อารมณ์แบบต้มยำไก่แต่ใส่กะทิอ่ะประมาณนั้นอ่ะ แล้วก็ ใส่
มันเรียกว่าต้มยำน้ำข้นเนาะ
เขาเรียกว่าต้มยำไหมล่ะ มันใส่กะทิอ่ะ
ต้มยำน้ำข้นเนี่ยใส่กะทิไป
มันเชิงแบบแกงกะทิข่า ประมาณนั้นอ่ะ แล้วก็มันใส่
ต้อง
หัวปี นี่ตอนนี้หนูกำลังต้มข่าอยู่ กินกับน้ำพริก
ต้มขิงไหมต้มขิง
จริงก็มีบ้านหนูปลูกผักปลูกอะไรกินเอง
ไม่ต้องมาขิงเลย
พูดแบบนี้มีเรื่องพี่แบบนี้คือแนวแบบต้องการ ใช่
มาขิงเลย
มานี่มานู่นเห็นสนามมวยไหมตรงนั้นอ่ะ
ไม่เอา
เวลาหนูขึ้นไปต่อยเขาไม่ต่อยหนูเลยพี่เขาบอกว่าเขาไม่ต่อยผู้หญิง
เมื่อวานพี่ยังขับว่าอยู่เลยแกหวานมากวัน
ว่าอะไรอ่ะ
อยู่ไม่ให้ใครเกรงใจเลยอยาก อยู่ให้เด็กนับถือ
อยู่เด็กนับถือฟัง ชอบอยู่ อะไรไม่รู้2 บาท2 บาทนั่นแหละเป็นอะไรกับ2 บาทไม่รู้หนูไม่เข้าใจ
อยู่จนแบบเด็กเล่นอ่ะ
เด็กเล่นได้เลยนะพอเดี๋ยวพอเด็กเล่นนานๆเดี๋ยวหาว่าเด็กไม่เกรงใจ
ไม่เก่งใจเขายังเด็กอยู่
นอนสบายนักใช่ไหมแมวมันนอนอยู่
หนูราดน้ำใส่แมว
เฮ้ยไปทำน้องทำไมอ่ะ
น้ำมันใส่
รู้สึก